สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับลุงดมลำปาวในตำนานเล่าขาน วันนี้ลุงดมรายงานตัวกับคุณผู้ฟังครับ คุณผู้ฟังท่านใดที่มีเรื่องราวอยากจะให้ทางรายการของเรานำออกอากาศ สามารถส่งเข้ามาร่วมสนุกกับทางรายการของเราได้ครับ โดยส่งมาที่ udom.srr@gmail.com ลุงดมเป็นคนเล่าคุณผู้ฟังเป็นคนฟังกับเรื่องอาถรรพ์เรื่องวิญญาณ เรื่องสยองขวัญ เรื่องจริงเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นมาเล่าสู่กันฟังครับ ฝากคุณผู้ฟังกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจให้กับผู้จัดด้วยนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องคนที่ปากกับใจไม่ตรงกัน บางครั้งเขาก็เรียกสวยเลือกได้เขาว่าอย่างนั้นครับ เรื่องราวของเธอเกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งครับ มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอชื่อ ราณี เธอนั้นงดงามเหลือเกินครับ งามจน ทุกคนหนุ่มใหญ่หนุ่มเล็ก ต่างก็คลั่งไคล้หลงไหลในความงามของเธอ อยากได้เธอมาเป็นแม่ของลูก แต่จนแล้วจนรอด ก็ไม่มีใครได้หัวใจของเธอนั้นสักคนหนึ่ง หนุ่มๆต่างก็ผิดหวังกับความงามของเธอ เธอพูดกับหนุ่มทุกๆคน เหมือนกันหมดว่าเธอนั่นนี่แหละ คนที่หนูรอคอยเขาว่าอย่างนั้น พี่นี่แหละ เป็นคนที่หนูรอคอยหนูที่ตามมาหา อยากได้เป็นพ่อของลูก อยากได้เป็นคู่ครอง พี่นี่แหละ หนูตรงสเปคหนูเลย เธอพูดอย่างนี้กับทุกๆคนที่เข้ามาหาเธอครับ ราณีครับ ปากกับใจนั้นเขาบอกว่าเธอไม่ตรงกัน เธอชอบผู้ชายรวยๆ ชอบคนรวยเขาว่าอย่างนั้นเขาบอกว่าเธอเนี่ยฉันเนี่ยสวยเลือกได้นะ ทำไมอ่ะ ใครใครเข้ามาหาฉันอ่ะฉันแต่เลือกไม่ได้เหรอ แต่ท้ายที่สุด เธอก็ไปควงหนุ่มเศรษฐี ลูกคนรวยระดับจังหวัดเลยทีเดียว บอกว่า ขอคนนี้แหละ เธอชอบคนนี้ ขอหนุ่มคนนี้แหละ ใช่เลยใช่เลย แต่เธอหารู้ไหม ความรวยกับความสวย ประจบกัน แล้วอะไรจะเกิดขึ้น เธอบอกกับทุกๆคนว่าเธอเนี่ยไม่เคยหวังคาดหวังกับสิ่งใดหรอก เธอแต่งกับคนรวยลูกเศรษฐีเนี่ยก็ไม่ได้หวังอะไรไม่ได้หวังที่จะหลอกเขา เพราะว่าเธอนั้นบอกว่าจริงใจที่จะอยู่กับผู้ชายคนนี้ แต่ความจริงแล้วมันสวนทางกับคำพูดของเธอ เสียจนที่ใครๆที่เอื้อมระอากับคำพูดของเธอ เขาบอกว่าเธอสวยเลือกได้ ว่าอย่างนั้น คนแล้วคนเล่าครับ หลังจากที่เธอหลอกเขามา เธอใช้คำหวานล่อลวงกับผู้ชายที่ผ่านมา ผู้ชายหลายคนถึงกับเลือดตกยางออก เลือดไหลซิบๆในหัวใจครับ กับคำพูดของเธอ คำหวานหว่านล้อมของเธอทำให้ผู้ชายหลายคนเจ็บปวดเลยทีเดียว จนวันหนึ่งครับ ชายหนุ่มผู้หนึ่งผู้คลั่งไคล้ในตัวเธอในความงามของเธอ จึงเกิดคิดอุบายขึ้นมา เอ๊ะ ทำไมอ่ะ เราชอบเธอรักเธอเราจริงใจกับเธอ ทำไมเธอไปเลือกเอาไอ้หนุ่มเศรษฐีลูกคนรวยนั่น โอ้ มันไม่ใช่เนาะ มันไม่ใช่อ่ะ อย่างนี้เราต้องเอาคืน เราต้องเอาคืน ความรวยกับความสวยที่เธออยู่กับหนุ่มลูกเศรษฐี มันไม่ได้สมปรารถนาอย่างที่เธอคิด เหตุการณ์ผ่านไปครับ ลูกเศรษฐีเขามีสังคมของเขา ส่วนเธอก็คนสวยก็มีสังคมของเธอ ในที่สุดสองคนก็ขัดแย้งกัน แม้แต่เธอจะสวย แต่ลูกเศรษฐีก็ไม่ได้แยแส เขาบอกว่า โอ้ เรารวย เราเลือกได้ ทำไมอ่ะ เราจะเอาใครก็ได้ เอาสักกี่คนก็ได้ เรารวยอ่ะ สวยแค่ไหนอ่ะ ปากไม่ตรงกับใจ เธอไม่มีความจริงใจอ่ะ อยู่กับเราไม่ได้หรอก เราไม่ต้องการ เธอได้แต่นั่งร้องไห้กับคำพูดของแฟนเธอ แฟนหนุ่มลูกเศรษฐี กับคำพูดที่มากระทบกระทั่ง มันทิ่มแทงในหัวใจของเธอ หรือเราจะเป็นจริงอย่างที่เขาว่า ปากเราไม่ตรงกับใจจริงเหรอ ไม่นะ ไม่นะ เธอรู้แล้วว่าความจริง ความรักที่แท้จริง มันเรียบง่าย มันไม่ต้องการอะไรอยู่ในความรัก มันต้องการแค่ความจริงใจ ปากกับใจคิดยังไงก็พูดอย่างนั้นจะดีกว่า ดีกว่ามาเสแสร้ง พูดใส่ร้าย พูดป้ายสีให้กัน ใส่ความกัน มันไม่ดี ฉันไม่ชอบ ฉันจะกลับไปหาตัวตนของฉัน ฉันว่าฉันไม่อยู่แล้ว มันไม่อยู่แล้ว บ้านลูกคนรวย บ้านลูกเศรษฐีเนี่ย พอ พอกันที ในที่สุดความสวยความงามก็ไม่ได้คงทนถาวรครับ ต้องมียุบสลายไปกับกาลเวลา ถึงจะสวยเลือกได้ แต่ก็ไม่ได้มีความสุขกับกองเงินกองทองครับ เพราะความสวยอาจล่อตา แต่คำพูดจะเปิดโปงหัวใจของเธอ และถ้าปากไม่ตรงกับใจ แม้จะงามเพียงใดก็ไร้คนศรัทธาและไม่มีใครรักตลอดกาลเวลา วันนี้ลุงดมลำปาว มาเล่าสู่คุณฟังกับเรื่องจริงเกิดขึ้นจริง ขอบคุณห้องบันทึกเสียงรถทัวร์เรคคอร์ด ภาพและบทจาก AI ลาคุณผู้ฟังไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ